สวัสดีตอนเช้าค่ะ นอนหลับตื่นขึ้นมาขาวโพลนไปด้วยหิมะนะคะ ขาวโพลนไปด้วยหิมะเลยค่ะ สามียายกำลัง ลุนหิมะ เก็บค่ะ เพราะว่าต้องลุนออก ไม่งั้นเดินแล้วจะลื่นนะคะ อันนั้นเป็น เอ่อ ลานบ้านหลังบ้านค่ะ ส่วนอันนี้เป็นด้านบ้านข้างยายค่ะ หิมะครั้งแรกของบ้านยายนะคะ ยายถ่ายมาให้ดู หนาประมาณสิบเซนค่ะ สิบเซน สามีบอกนะคะ ก็ยังก็ยังตกอยู่ปล่อยๆนะคะ มองเห็นไหมคะเนี่ย ตามตามตามกระแสตามแรงไฟนะคะ ยังยังยังมืดอยู่ค่ะที่นี่เห็นไหมคะ ยังตกอยู่นะคะ ถ่ายมาถ่ายมาให้ดูเหมือนกันค่ะว่าบ้านยายหิมะตกแล้วนะคะ วันนี้ยายก็ต้องทำงานค่ะ บนหลังคา ขาวไปด้วยหิมะค่ะ พื้น สามีบอกหนาสิบเซนค่ะ ถนน ที่นี่นะคะล้อรถเราก็ต้องใช้ เอ่อ แบบอย่างดีเลยค่ะ ต้องเปลี่ยน ทุกๆปีหรือทุกๆสองปีแล้วแต่รถใช้นะคะ ดูสิคะรถคลุมไปด้วยหิมะค่ะ ขาวไปด้วยหิมะ <laughs> หนาวนะคะเนี่ย ดูนะ ดูสามีกองเบลเลอร์เลยนะคะนั่นเพิ่งได้ครึ่งเดียวนะคะ กองเบลเลอร์เลยค่ะ สามีลุนมาเก็บไว้เพื่อให้น้ำระบายลงท่อ ดูสิคะ เป็นกองเลย เวลาหิมะตกหรือว่า เอ่อ อากาศเย็นๆนะคะ ยายไม่ค่อยได้ออกมาหรอกค่ะ สามีจะเป็นคนทำนะคะ ยายจะเป็นคนที่ว่ามีโชคดีตรงนี้แหละ คือ ไม่ต้องทำเอง เพราะว่ายายไม่แข็งแรงนะคะ ถ้ายายแข็งแรงยายก็ต้องทำสงสัย เออ ด้านหน้าสามี เอ่อ ทางเดินนะคะ ทางเดินเราก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด คนอื่นเขาลื่น คนที่เดินมาลื่น เราก็ต้องเสียเงินนะคะ หน้าบ้านเรานะคะ กฎของระเบียบที่นี่ค่ะ เห็นปะ สามีทำเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางเดินหน้าบ้านเราต้องเก็บต้องทำนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยู่หรือไม่มีคนอยู่บ้านไม่มีคนเก็บงำเราต้องจ้างเขานะคะ จ้างคนที่ทำในเหมือนเทศบาลนะคะ มาเก็บให้ ไม่งั้นถ้าเกิดเป็นอะไรไปแล้วเราเดือดร้อนนะคะ จบคลิปนี้แค่นี้นะคะโชคดีทุกคนค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ ยามเช้าค่ะ เดี๋ยวยายอาบน้ำไปทำงานค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ต้นไม้น้ำแข็งค่ะ สวยมากเลยค่ะ บ้านกับหลังคาเป็นน้ำแข็งนะคะ